วันนี้นะคะเปิ้ลกับแรมฟืนจะ มาแนะนำสินค้าใหม่ของเราค่ะ คือธัญพืชอัดเม็ดนี่เองค่ะ ธัญพืชอัดเม็ด ความพิเศษของเขาคืออะไร คือหนึ่งเนี่ย ไม่มีน้ำตาลค่ะ สองก็คือเป็นธัญพืชอัดเม็ดก็คือไม่มีส่วนผสมของนมวัวนะคะ ดังนั้นเป็นวีแกน และที่สำคัญเป็นขนมรสชาติเหมือนนมอัดเม็ดเลย แต่มีเส้นใยธรรมชาติที่สูง เพื่อช่วยอะไรคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะมาลองชิมให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง เป็นเม็ดแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเหมือนนมอัดเม็ดทั่วไปเลยนะคะ แต่แค่ไม่มีส่วนผสมของนม ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล มีกากใยสูง ช่วยกระตุ้นเรื่องของ ขับถ่ายได้ดีมากเลยค่ะ ฮิชิมไหม คนที่ชอบหวานน้อยเนี่ยจะชอบมาก คือพอมันไม่หวานเนี่ย มันเป็นเหมือนขนมทานเล่นที่กินได้เรื่อยๆนะคะ นมอัดเม็ดธัญพืช อร่อย มีประโยชน์ ช่วยกระตุ้นขับถ่าย